พวกเขาเหล่านี้เป็นดาราชาวเกาหลีใต้ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเขาก็ได้มาถ่ายรายการที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับแนวท่องเที่ยว และได้ลง YouTube ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ พวกเขาได้ลองทานอาหารไทยอย่างหลากหลาย อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว ซุปกระดูกหมู ข้าวมันไก่ และปาท่องโก๋ โดยช่องที่โพสต์คลิปนี้ มีผู้ติดตามมากถึง สองจุดสามสี่ ล้านผู้ติดตาม และมียอดวิวสูงถึง สี่แสนจะห้าแสนวิว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า หลังจากที่พวกเขาได้ทานอาหารไทยแล้ว พวกเขาจะมี reaction ยังไง และพวกเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับอาหารไทยบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นคลิป พวกเขานั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และได้ใช้อินเทอร์เน็ตสั่งอาหาร เมนูที่พวกเขาสั่ง มีก๋วยเตี๋ยว ซุปกระดูกหมู และข้าวมันไก่ พออาหารมาเสิร์ฟ พวกเขาก็มีอาการตกใจและพูดว่า นี่ซุปกระดูกหมูหรอ มันจะเป็นยังไงนะ น่าอร่อยจัง เพราะกระดูกหมูมันดูใหญ่มาก หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ลองชิมอาหารที่สั่งมา พร้อมกับมี reaction ที่ตกใจเล็กน้อย และพูดว่า โอ้ อร่อยจัง อือหือ อร่อย อร่อยมาก ซุปนี้มันมีสามรสชาติเลยนะ
맛있어, 맛있어, 맛 있어, 맛있 어.
어우, 좋 아.
어우,
어때 요?
야, 맛있어.
จากนั้นพวกเขาก็ได้กินอาหารอย่างอร่อยอร่อย และพอกินได้สักพัก พวกเขาก็มีความสงสัยอะไรบางอย่าง ทำไมมันมีแค่สามล่ะ ซุปกระดูกหมูของฉันยังไม่มาเลยนะ จากนั้นพวกเขาก็เดินไปหาทางร้าน และบอกว่าขาดซุปกระดูกหมูไปหนึ่งจาน และทางร้านก็ได้เอาจานที่ขาดมาเสิร์ฟให้ แล้วพวกเขาก็ได้กินกันอย่างอร่อย ถึงกับยกขึ้นมากินกันเลยทีเดียว แล้วก็พูดว่า โอ้ย อร่อยมาก มันไม่มีกลิ่นเนื้อเลย นี่มันอร่อยจริงๆ
아, 맛있다. 와. 고기 냄새 안 나요. 하나.
จากนั้นพวกเขาก็ได้แนะนำเมนูต่อไป ซึ่งก็คือข้าวมันไก่ และมันก็ดูน่ากินมาก แล้วพวกเขาก็พูดว่า เนื้อไก่นี่ดูน่าอร่อยจริงๆ เนื้อมันเบามากเลย หลังจากนั้น พวกเขาก็ได้ลองชิม บอกเลยครับว่า พอคำแรกเข้าปากไป ถึงกับกินไม่หยุด แล้วพวกเขาก็พูดว่า โอ้ มันอร่อยจริงๆ นี่มันรสชาติระดับ first class เลยนะ ถึงเราจะเป็นคนเกาหลี แต่นี่เป็นรสชาติที่ฉันชอบมากๆเลยล่ะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้หยิบกระดูกหมูขึ้นมากิน พร้อมกับกินก๋วยเตี๋ยว และยกน้ำซุปขึ้นมาซดอย่างเอร็ดอร่อย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกใจอาหารไทยเอามากๆเลยนะครับ และหลังจากที่กินเสร็จ พวกเขาก็ได้มีการสรุปราคาอาหาร ข้าวมันไก่ สี่สิบ บาท ซุปกระดูกหมู ห้าสิบ บาท พร้อมกับยกน้ำซุปขึ้นมาซดไปอีกหนึ่งที และพวกเขาก็พูดว่า ฉันจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง วันสุดท้ายก่อนกลับเกาหลี พวกเรากลับมากินอีกครั้งเถอะ อ่า มันอร่อยเหลือเกิน และหลังจากที่กินเสร็จ พวกเขาก็ได้ไปที่ร้านโจ๊กแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านนี้มันก็ดูจะเตะตาพวกเขา เพราะว่ามีคนดังมากินร้านนี้เยอะมาก จากนั้นพวกเขาก็ดูเมนู และพวกเขาก็ได้สั่งโจ๊ก และปาท่องโก๋จิ้มนมมากิน และระหว่างที่รอโจ๊ก พวกเขาก็ได้ลองกินปาท่องโก๋จิ้มนม ซึ่งพวกเขาก็มี reaction ที่ว้าวมาก พร้อมกับหัวเราะออกมา และพูดว่าเจ๋งมาก มันอร่อยมาก นี่มันอร่อยกว่าเพรทเซลซะอีก มันทำให้ฉันรู้สึกดีมาก คนที่ไม่ชอบสิ่งนี้ น่าจะเป็นคนแปลกๆแล้วแหละ
더 사야 된다니까? 더 사야 된다니까?
จากนั้นพวกเขาก็ได้ซื้อปาท่องโก๋และโจ๊กกลับไปฝากเพื่อนๆของเขา และพวกเขาก็ได้มานั่งทานกัน แล้วก็พูดว่าฉันรู้สึกถึงกลิ่นอายความเป็นไทยเลยนะ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้นำปาท่องโก๋มานั่งกินกัน และเขาก็แนะนำเพื่อนของเขานะครับว่าลองกินนี่ดูสิ มันอร่อยมาก ตอนเราสองคนกิน เราทำหน้าแบบเดียวกันเลย แล้วเพื่อนของเขาก็ลองกินดู และเขาก็มี reaction ที่มีความสุขมากๆ และพูดว่าเพื่อน ฉันไม่คิดจะกินมื้อค่ำนะ แต่มันทำให้ฉันอยากกิน มันอร่อยมาก อร่อยจนฉันประหลาดใจเลย เนื้อของมันนุ่มมาก โอ้พระเจ้า ฉันจะกินอีกสองสามชิ้น แล้วก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ reaction ของดาราเกาหลีที่มีต่ออาหารไทย ซึ่งพวกเขาก็ดูจะชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับ และถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษ และขออภัยคุณผู้ชมผู้เป็นที่รักด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ